มิตรภาพน้ำตาซึม รัชนกร่ำไห้กอด "ไท่ ซื่อหยิง" หลังคู่แข่งตัดสินใจรีไทร์ ภาพ ถือเป็นมิตรภาพหลังเกมสำหรับเม รัชนกอินทนนท์นักตบลูกขนไก่ขวัญใจชาวไทยกับ "ไท่ ซื่อหยิง" นักแบดมินตันจากไต้หวันที่เป็นเพื่อนร่วมวงการกัน โดยหลังจากที่นักแบดมินตันสาวไทยสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ 2-0 เกม 21-19 และ 21-15 ในการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส นักกีฬาทั้งสองก็ได้เดินมาทักทายกันก่อนที่เมจะสวมกอดเพื่อนรักพร้อมทั้งร่ำไห้ออกมา ซึ่งสาเหตุก็เพราะนี่ถือเป็นเกมสุดท้ายในอาชีพของ "ไท่ ซื่อหยิง" หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวประกาศว่าจะอำลาวงการหลังจบศึกโอลิมปิกสำหรับทั้งคู่นั้นถือเป็นเพื่อนรักที่ห้ำหั่นกันมาอย่างยาวนานเจอกันทั้งหมด 36 ครั้งในทุกรายการนักตบลูกขนไก่ชาวไทยวัย 29 ปีเป็นฝ่ายเอาชนะได้ 16 ครั้งขณะที่ "ไท่ ซื่อหยิง" เอาชนะไปได้ 20 ครั้ง นอกจากนี้ในการแข่งขันโอลิมปิกเมื่อปี 2020 ทั้งคู่ก็โคจรมาเจอกันในรอบ 8 คนสุดท้ายก่อนนักตบสาวชาวไต้หวันจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 2-1 ซึ่งหลังเกม เมย์ถึงกับร่ำไห้หนักที่ต้องตกรอบแต่ก็มีเพื่อนรักคนนี้ที่เข้ามาปลอบและส่งข้อความมาให้กำลังใจ อ่านข่าวโอลิมปิก 2024 เพิ่มเติม สรุปเหรียญโอลิมปิก 2024 เกาะติดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2024 โปรแกรมโอลิมปิก